บรรยากาศยามเช้านะ ลมก็ถือว่าพัดแรงอยู่นะแต่ว่าไม่หนาวฮะวันนี้ไม่หนาว ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของหลายๆคนสำหรับปีนี้นะ พรุ่งนี้ก็เป็น วันที่สามสิบเอ็ดนะ วันสิ้นสุดของปีหกสี่หรือว่าส่งท้ายปีเก่านั่นเองนะ หลายคนก็คงเดินทางถึง บ้านต่างจังหวัดกันแล้วนะ สำหรับนาเล็กก็เช้านี้ก็เตรียมเดินทางฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าเช้า บรรยากาศสบายสบาย มุมกาแฟของนาเล็กก็เนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะ ธรรมชาติให้อะไรดีๆเราเยอะเลย ถ้าเรารู้จักคุณค่าของเขานะ เก็บเกี่ยวเอาความสุขที่อยู่รอบๆตัวเรา ได้ทุกเช้าทุกวี่ทุกวันนะ ตอนเช้าตอนเย็นก็ได้หมด เรา มายืนท่ามกลางธรรมชาติ เหมือนเรามา เก็บเอาพลังงานนะเอาสิ่งดีๆเข้า สู่ร่างกายของเรา เห็นไหม ความสวยงาม สัมผัส รูปรสกลิ่นเสียงเลยนะ เสียงลม ลมพัด นะ สัมผัสผิวกายเรา ความเย็นสบายสบายจิบกาแฟฟังเสียงนก ถามว่าคนเราต้องการอะไรมากไปกว่านี้ไหม มันล้วนปรุงแต่ง ถ้าเราได้แค่นี้ ในแต่ละวันแต่ละวัน ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์พอแล้วนะ มุมกาแฟเช้านี้น้าเล็กก็ อยากจะมาแบ่งปันกัน สักเล็กน้อยฮะ เรื่องความรู้นะ ที่พวกเรา อยากจะทำอะไรเราต้องมีความรู้ก่อน เพราะฉะนั้นการรับความรู้ของเราเนี่ยอย่างที่น้าเล็กก็เคยบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นการฟังการ อ่านนะการดู นะ การสัมผัส นะการได้คุย แลกเปลี่ยนกับคนที่สำเร็จ หรือว่าผู้รู้ หรือคนที่มีประสบการณ์นะ เขาก็จะได้ แบ่งปันกัน แต่ความรู้เหล่านี้ มันจะ ไม่ได้ตกผลึกถ้าเราไม่เอามาคิด ไตร่ตรองนะ มาคิดไตร่ตรองความเหมาะสมหรือว่า ความสมดุลของ สิ่งเหล่านั้นความรู้นั้นที่เอามาใช้กับ ตัวแต่ละบุคคลนะ เพราะว่าสิ่งที่ที่เขาถ่ายทอดมันก็เป็นชีวิตของเขา ถ้าเราเอามา ใส่ ใส่ในตัวเราหรือสัมผัสตัวเรา ใช้จริงๆเราก็ต้องมาปรับใช้ เป็นไปไม่ได้ที่จะยกมาทั้งดุ้นนะ ทั้งแท่ง ที่เขาถ่ายทอดมานะ เราต้องเอามาคิดตึกตรองไตร่ตรองนะ ถึงความเหมาะสม เพราะว่าแต่ละคนมันก็จะ มีปัจจัยที่ ต่างกันออกไปนะ ไม่ว่าสังคมในแต่ละที่นะ หรือว่า ภูมิประเทศภูมิอากาศของแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน นี่แหละ เมื่อเรามาไตร่ตรองเราก็ เอาความรู้เหล่านั้นมาปฏิบัติ นะ สำคัญฮะต้องไตร่ตรองตึกตรองให้ดี นะ ทำให้มันตกผลึก แล้วเอามาใช้ เมื่อเราลองทำลองใช้ แล้วมันได้ผลดีนั่นแหละก็คือ ความรู้ที่ถือว่าสุดยอด ก็ฝากเอาไว้นะ การที่เราได้ เรียนรู้ได้ทำบ่อยๆมันก็จะเกิด หรือว่า ประสบการณ์นะ ที่เราก็สามารถที่จะนำไปถ่ายทอดต่อคนอื่นได้อีก ยิ่งเรายิ่งได้ถ่ายทอดนะ เราก็ยิ่งที่จะ ตกผลึกหรือว่ายิ่งได้ รู้กว้างขึ้นอีก เพราะ เมื่อเราถ่ายทอดให้คนอื่นคนอื่นเขาก็จะแบ่งปันกับเรา เอาความรู้เอาสิ่งต่างๆมาแลกเปลี่ยนกัน นี่แหละ ก็ฝากไว้นะเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าถ้าเราลองเอาไปใช้จริงในชีวิตจริงเรา รับรองว่า มีคุณค่าได้ประโยชน์แน่นอนครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆกันนะก็แบ่งปันกันหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่รักที่จะเรียนรู้รักที่จะอ่า หรือว่า ลงมือปฏิบัติลงมือทำ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคน ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ